สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับคลิปนี้ก็จะมา ปั้น ตัวการ์ตูนนะครับตัวไอ้มดแดงนะครับ เป็น EP แรกนะครับ เดี๋ยวไปชมด้วยกันครับผม อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะครับ สำหรับ EP นี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ